โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันในเกม WarZ Server ไอ ที นะครับผมซีซั่นสองก็เรียกว่า อิท หรือเรียกว่า ไอ ที ดีล่ะ เรียกว่า ไอ ที แล้วกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็บอกเลยว่าเป็นแนวแฟนตาซีเพิ่งเปิดเป็นซีซั่นสองใหม่นะครับผมทุกคนซึ่งบอกเลยว่าของที่ตามผมมาเนี่ยแจกหนักมากนะครับผมคือนี่ฮะใครตามผมมาเล่นนะครับรับเป็นของแชร์กลุ่มฟรีก็คือกล่องสุ่มเนี่ยนะครับผมยี่สิบกล่องนะครับผมตามนั้นหรือถ้าใครอยากได้เพิ่มอีกยี่สิบกล่องนะก็แชร์ไปอีกห้ากลุ่มก็ได้อีกนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ากล่องมิกล่องอันเนี้ยกล่องอันเนี้ยเปิดได้ mythic ง่ายมากทุกคนเนี่ยจากตอนแรกผมมีประมาณห้าสิบกล่องเนี่ยผมลองไปนั่งเปิดมาทุกคนดูดิได้มาประมาณเนี่ยเปิดไปประมาณไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบห้ากล่องเปิดไปมาเนี่ยได้ mythic ครบเซตแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ออกยากนะครับ mythic บอกเลยว่าจริงๆอ่ะคือซีซั่นเนี้ยมันเป็นของแจกใช่ไหมเขาจะแบบว่าเพิ่งเปิดใหม่ไงก็คือแบบว่าแจกให้คนเล่นก่อนแต่ซีซั่นหน้าน่ะจะเป็นของมีราคานะครับพอแล้วคือเข้ามาตุน mythic กันไว้เยอะๆครับผมเพราะถ้าของใหม่มามันจะมีราคาไงเอาของเก่าไปตบของใหม่นะฮะโอเคตามนั้นนะครับผมก็อย่างที่บอกไปคือรอบนี้โปรโมชั่นนี้แจกก่อนนะครับโปรโมชั่นหน้าก็จะเป็นของมีราคานะครับตามนี้ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ ไอ ที ซี ซีซั่นสองแล้วก็คนมาทำคลิปเยอะนะก็มีเนี่ยไอนินจานะครับแล้วก็เต้นหวาวแล้วก็ปาร์ตี้นะครับผมก็พี่ปาร์ตี้นี่ก็ สี่ร้อยซีซีอ่ะคงคงจะรู้กันอยู่แล้วนะก็ไม่เจอกันนานแต่เวลาไม่เคยตรงกันเลยเสียดายมากเลยก็ใครตามผมมาวันนี้ก็เตรียมตัวโดดกันมาให้เรียบร้อยนะถ้าใครอยากอยากล่านมอ่ะเออก็พี่ปาร์ตี้ <laughs> พูดพูดอย่างนี้เขาเสียหายดิใครอยากล่าพี่ปาร์ตี้ก็พรุ่งนี้นะครับตามเข้ามาแล้วกันโอเคส่วนวันนี้ก็จะมีเป็นผมนะฮะแล้วก็น้องนินจาแล้วก็น้องเติ้ลแบบว่านะครับทำคลิปอยู่โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับไปเดี๋ยวผมขอไปลุยเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอเอาเป็น epic ไป bomb ก่อนผมไม่อยากแตก mythic โดยสิ้นเปลืองนะถึงแม้มันจะได้ง่ายก็เถอะแต่ มันก็เป็นของที่คนแบบตกแล้วต้องเก็บอะเพราะว่ายังไงอะ เพราะคนอื่นเขาได้แค่คนละยี่สิบกล่องแล้วก็แชร์อีกก็ ยี่สิบกล่องนะครับมันก็ต้องแบบเปิดบางทีบางทีผมเปิดอะ แรกๆมาห้ากล่องแรกได้ mythic หมดเลยเว้ยหลังๆแม่งไม่ได้เลยเว้ย ต้องเปิดไปรัวๆกว่าจะได้นะครับ คือแบบว่ามันจะออกมาออกมาเป็นชุดๆแหละมันจะไม่มาก็มาไม่มาเป็นชุดๆเลยครับตามนั้น อ๋อ กูว่ากูวอร์ม mythic ไม่ได้แล้วล่ะกูเอ้ยผมว่าวอร์ม epic ไม่ได้แล้วล่ะต้องวอร์ม mythic นะครับ ดูดิเล่นแต่ mythic กันอย่างเดียวเลย ยิงไม่ auto นะครับ อ้าวยิบงามไส้หยิบมาผิดแม็กนะครับโอ้โหเซ็ตเก่าไม่ได้เล่นนานลืม บอกเลยว่าสัปดาห์นี้น่าจะนัวเนียน่าดูนะผมบอกเลยจังหวะนี้มา ดังมาก เอาตัวละครผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนี่หว่าเอาตัวหลักมาเลยดิชิบหายอายเขาดิ งั้นเดี๋ยวผมขอวิ่งไม่แตกขอวิ่งไม่แตกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะตอนแรกไอ้มินบอกว่าให้ยูแบบว่าลอง warm เล่น epic ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยลอง mythic ไอ้เราก็คิดว่าจะคนแบบหา mythic กันยากแค่เต็มเซิร์ฟเลย อ่ะมอบเลยกูมอบเลย บอกเลยกูมอบเลยอ่ะ <laughs> กูมอบเลย มามาเดี๋ยวผมลง mythic เลยแล้วกันนะครับ มาดูว่าผมว่าเราจะโดนลุมอยู่ดีแหละแต่ดูว่าจะโดนลุมจะไหวหรือเปล่านะครับ เฮ้ยมีคนมีต้นแบบว่าว้าวตัวปลอมอ่ะต้นแบบว้าวตัวปลอม เสียงนี่ไม่น่าใช่นะเพราะผมเคยดูคลิปเขาอยู่ เอ้า อันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดยังไงน่าจะเป็น Mac เอ ดับเบิลยู ป่ะ หรือไม่ก็ เอ็ม หนึ่ง ผมเต็มเผื่อไว้นะครับผมก็จะไม่ <laughs> จะไม่ได้เซตเป็นเซตแรกเลยนะครับ โอเค เอ ดับเบิลยู นะครับผมมาสวัสดีครับได้บูแล้วนะโอเคมาดูกันก็บอกเลยว่าเท่าเทียมกันทุกอย่างครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็โปรโมชั่นแรกก็เป็นแบบแจกเอาใจท่านผู้ชมให้มาลองเล่นกันนะครับส่วนโปรโมชั่นสองก็จะเป็นของมีราคา ตุนกันไว้เยอะละกันหรือไม่ถ้าใครงบหนักก็เติมไปโปรโมชั่นใหม่เอามาตบนะฮะ บอกเลยว่ามันนะฮะ ไม่มันก็เผือกอะตอนนี้บอกเลย บอกเลยว่ามีมาคมว่าจะได้เปรียบนะครับนี่กูคลิกคลิกเมื่อนิ้วเลยนะอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ยิงกันแบบมึงมองใครเป็นใครถูกไหมนะ ด้วยกล้องนี้มันเหมือนเซิร์ฟแท้เลยว่ะคือแบบมันยิงเลยแบบว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยซื้อกล้องก่อน
ต่อยไม่เต้นเลยอ่ะไอ้ที่ยิงไม่ได้หรอกพวกนี้
กูเล่นตัวเปล่าเมื่อกี้เมื่อกูเล่นเซตลิงไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูเล่นเซตลิงเมื่อกี้กูเล่นกูด้วยไอ้สิงยิงกูเล่นกูเล่นเซตนี้อยู่เซตกบ
หน้าขาวโบ๊ะเลยอ่ะใคร ได้
มาดิ ว่ามาอย่างนี้ผมสู้ยากต้อง หมอหนึ่งหนึ่งกับผมอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเมาเร็วว่ะ เฮียไม่โดนเลย ไม่ต้องมาย่อใส่โหคือหยามพวกแหละย่อให้ผมอะเออโห หรือไม่จะกับพวกผมอะ เผื่อปั๊มยาอีกแล้วเนี่ยเป็นโรคจริงมาเดี๋ยวขอจริงจังก่อนดิกูเป็นปั๊มยาตอนสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไอ้เต้นแบบตัวปลอมเต้นแบบตัวปลอมโอ้โห เรานึกว่าจะเจอตัวจริงนะแต่ปลอมอ้าว เก็บของก่อนผมไม่มีตัวผมขาดตัว ถือว่าหิวของกันตายนะกูเนี่ย <laughs> ไอ้หิวของกัด อุ้ยอืมคิดไม่ออก ดูดิอ่ะโอ้โหเลยวะ บุรุษสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ผม ว่าต้อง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 ได้ไม่คิดว่าทุกคนผมว่านะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยังมีเวลาให้ปั๊มยาอยู่ อืมน่าจะไม่คิดป่ะวะ ผมนี่ผมคลิกไม่รัวพอทุกคนมันคลิกไม่นานๆมันมันมันปวดว่ะทุกคน ที่บอกไปถ้ามีมาโคน่าจะสบายอ่ะ
ไม่มาโพสสบาย
โอ้โหมืดมืด
เฮ้ยมันเอากูแตก ตายแล้วเมื่อไหร่โง่ ตายไปไป
โอ้ปวดแขนว่ะ มืดมากไอ้เต้นแบบโอ้โหบังเกอร์ปิดกู อย่าบังเกอร์ใส่กูอย่างงี้ดิไม่ชอบเลยอ่ะ ปรับไม่ได้อีกแล้วโอ้โหมือลั่นโอ้โหเมื่อกี้เราสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ตัวเปล่าผมก็สู้เนาะ บอกเลยว่าตัวผมไม่มีครับมีแต่ปืนกับหัวเยอะผมไม่ค่อยมีตัว แล้วเก็บตัวไว้นะครับ
อ่ะเรามีรถ อ๋อ
มึงจะอีกนานป่ะกูถามจริงเหอะ ไปหนึ่งกูดิไปไปหนึ่งกูไหมกูถามหน่อยไปหนึ่งกูไหมไม่ไหวแล้วกูปวดนิ้วว่ะใครไม่มีมาคมบอกเลยว่าเสียเปรียบ ถ้าสู้นานเนี้ยแม่งแม่งปวดแขนปวดแขนจากการควบคุมเมาส์ไม่พอแล้วแบบ นี่อ่ะแตกไปดิ
เล่นอย่างล่อไอ้ยิวอ่ะ อะ
โอ้โหหลายทางจัด
แตกไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยดูดิ
ลุงกูจัดเลยฮะ
ไอ้คืออย่างโง่อ่ะ
เออถือว่าคุ้มนะได้มาสามสี่คิว
กูโหดไปยิงยิวได้อ่ะเพื่อน
สามคิว โอ้โหลองเล่นไปรอบนี้ให้มันลุมเนี่ยเอ้ยของผมไม่มี
กามันก็จะ
ของหมดว่ะฮัลโหลของหมดว่ะเราท้าไปหนึ่งกล้าวะหนึ่งหนึ่งอ่ะเออกล้าหรือเปล่าหนึ่งหนึ่ง กล้ากันหนึ่งหรือเปล่ามาดิมาขอหนึ่งหนึ่งดิมา มา ไอ้เหี้ยไอ้เติ้ลมาก็แตกไปมึงกล้าพูดน้องไอ้ตัวปลอมเนี่ยนะครับ
ดู
ไอ้พวกไหนเก่งๆไปหนึ่งกูดิฮัลโหล ไอ้พวกไหนเก่งๆอ่ะไปเจอหนึ่งดิฮัลโหลอยากเจอหนึ่งว่ะ
สีแม่งเอ้ยฮาแดกดัก
มาดิครับกูไปหนึ่งรอละไอ้สัตว์อยากเจอเลยเฉพาะไอ้สิงห์ไอ้สองไอ้สิงห์อ่ะ ยิงกูตอนกูใส่ epic นะแล้วห้าวใหญ่เลยนะยิงกูได้ยิงกูได้แล้วแอคใหญ่เลยนะครับตอนตอนผมใส่ epic แล้วก็ไอ้เตอร์แต่ว่าเราชนะมาละเราไม่ต้องคิดเลยมากครับไอ้ตัวปลอมของปลอมมันก็ปลอมมันยังคับมาครับไปก๊อปชื่อเขามาทำไมเออฝีมือได้ครึ่งเขาหรือเปล่านะมา กับกูนี่มึงอะมา มาเราผมใส่หนึ่งดีกว่าเพราะไปอย่างนั้นไม่ไหวจริงครับเพราะลำพังหนึ่งอย่างที่บอกไปก็ อย่างสองหนึ่งเมื่อกี้คือก็มันก็พอได้เพราะมันนัวๆเมื่อกี้มันดักคนดักยิงมั่วถ้ามันลุมผมสองคนผมว่าสู้ยากจริงถ้ามันเล่นเป็นนะ ตอนนี้กูหาตัวก่อนเพื่อนตัวเองเพื่อนไม่มีตัว นะครับ ตอนนี้ถือว่าได้บอกแล้วถือว่าเข้ามือผมชอบแบบมันแบบพอดีพอดีอ่ะคือลงตัวดีครับ เพราะถ้าไปบางเซิร์ฟแบบมิติมันจะแตกต่างไปคือเรายิงตายยากไปหรือง่ายไปแต่นี่ผมว่าพอดีนะเห็นไหมทุกคนถ้าเข้าหัว แต่ถ้าเข้าตัวก็มันก็จะตายยากอะครับ ต้องยิงหัว มาใช้แต่พอประมาณนี้ที่ผมห้าสิบกล่องแรกยังใช้ไม่หมดเลยนะใช้ประมาณสี่สิบกล่องพอดีสี่สิบกล่องได้มาสองเซตเต็มๆนะฮะส่วนที่เหลือก็จะเป็นปืนกับหัวล้นๆหน่อยเพราะว่ามันล้นไงตัวมีตัวมีน้อยแต่ปืนมีเยอะนะปืนหัวมีเยอะนะครับ เน้นเก็บตัวกูเนี่ย มา มา มาดิครับ ขึ้นฝูง เอายังอ่ะส่งพวกเรื่องหนึ่งมันจะตึงนะครับ ผมไม่ท้ออยู่แล้วผมไม่ท้ออยู่แล้วนะครับ พลาดไปกี่พลาดผมผมใส่แม็กอยู่ยิงยิงไม่ออกแล้วหันไปสวนมัน ยีทำบังเกอร์ทีลานโคตรน่าสงสารตัวเองเลยอ่ะ ทำบังเกอร์ทีลานจุ๊บจุ๊บ เรียบร้อย บอกเลยว่ามันครับดูให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะครับ มันจริงว่ะเออมารอบนี้ซีซั่นสองคือแบบบอกเลยว่ามันจริงอะผมชอบว่ะเออ อย่างที่บอกไปคือลงตัวดีอะนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟแท้จะมีแค่สิบนัดใช่ไหมจะช้ากว่านี้อันนี้คือแบบต้องประมาณนี้เลยเนี่ยเพราะว่า damage มันแบบว่า ไม่ง่ายไปไม่ยากไปอะคือแบบ โอเค of God of Year แล้วแล้วหมวกกูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวอ๋อหมวกไม่ได้เก็บหมวกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเอาหมวกก่อนแล้วกันนะครับของกินของใช้ครับ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ตบซีซั่นสองนะครับไม่ใช่ซีซั่นสองเก็บไว้ตบโปรโมชั่นสองนะครับผมเพราะว่าของมันมีราคาไงตอนนี้ก็ของแบบว่าถือเป็นของฟรีไปก่อนนะ มาดิวะ เจอคนเดิมมันอันตายเกิดในเซิร์ฟได้เหรอ อย่างนี้ผมก็ไม่ได้เจอคนอื่นเลยดิเออเอาไงดีวะแต่ผมอยากไปจุกนัว งั้นผมไปเซิร์ฟธรรมดาดีกว่า safe zone ดีกว่านะครับ ไปล็อกกี้มันลุมมันไม่มีทางเข้าโซเข้า safe หลบไงแล้วก็จุกมันไม่ค่อยมีที่ให้จุกอะล็อกกี้อะนะครับ ไป safe zone ดีกว่าเป็นซีซโมหรือเปล่าเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ safe zone จะเป็นเซิร์ฟ safe zone PVP นะครับมาดีกว่ามา หรือว่าผมว่าเซิร์ฟนี้คนเก่งอาจจะยังไม่ยังมาไม่ถึงกันเยอะนะคนเก่งอาจจะยังไม่ค่อยเยอะหรือผมอาจจะยังไม่เจอก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันมันชิลชิลมากเลย เล่นชิลมากเลยนะผมไม่ได้เก่งหรอก แต่มันยังไม่ค่อยตึงมากนะ เอานี่นี่สว่างแล้วเนี่ย ไอนินจาสวยมากเฮ้ยไอใช่คนที่ทำคลิปปะวะใช่น้องนินจาคนนี้ปะครับนินจาสวยมากน่าใช่นะครับ นินจาสวยมากเหรอ มาดิกูล่าแหละกูล่าเลย นินจาสวยมากเขาทำคลิป stream อะ ทำคลิปหรือ stream ไม่ stream ปะ ทำคลิปหรือ stream อะไอนินจา stream ปะ ผมลองพิมพ์หาช่องได้ปะช่องทำช่องหรือทำอะไรวะ ไอนินจา มันทำช่องหรือมันทำอันนี้วะ YouTube วะไอนินจา ไอนินจา ไอนินจาสวยมากนี่เหรอ เห็นแอดมินบอกว่ามีคน stream อยู่นี่ผมไม่รู้ว่าใคร stream นะครับไม่รู้ว่าใครทำคลิปใครทำ stream ไอนินจา ไอนินจา
เจอหมื่น
นินจาวีสองมา stream ช่องนี้ปะ ก็ไม่ได้ stream นะครับ ไม่รู้ว่าผมบวกแล้วกันนะ ไม่รู้แล้วก็บวกแล้วนะครับ เรื่องหนึ่งเซิร์ฟนี้ผมว่ามันมีน้อยไปนะต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอีกนะจริง ไปไปวิ่งเป็นเพื่อนเลยวิ่งเป็นเพื่อนเลยวิ่งเป็นเพื่อนเลย ไอนินจาสวยมากอยู่ไหนวะ นินจาสวยมากอยู่ไหนวะ ลาน้องมันหน่อยไม่เคยเจอเลยนะครับไม่เคยเจอผมไม่เคยยิงกับเขาเลยไม่เคยเจอเลย
ที่เราก็เยอะเกินที่เราก็เยอะเกินไประดับนี้
นี่ป่ะนินจาป่ะ นินจาที่บาดเจ็บตัวแล้วครับ จะลุมดิเฮ้ย อย่าลุมดิเฮ้ย อันนี้พวกใครพวกมันเหรอนี่เดียวเหรอ มาดิโนเนียเดียวเดียว เรื่องไม่คิดใหม่นะทุกคน ไอ้ขี้หลังกูเข้ากว่าละ โอ้ยเชี่ยตายลุมหัวเอาลุมเหรอ มาดิ ใส่ อันนี้จามาดิ ไอ้ในเนี่ยนะไปวะนินจาไปไหนวะผมผมมาล่ามแล้วเนี่ย ไอ้นินจาไปไหนวะนินจาไปไหนวะนินจาเมื่อกี้มันอยู่ด้วยกันอยู่เลย ผมวิ่งหานินจานะครับ มาดิก็มาดิเอาเอามาติดบังเกอร์บังเกอร์ โอ้นึกว่าจะโหดไอ้สิ่งน้อยเฉยๆเลยเฉยๆเลย จึบจึบจึบ ฮับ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  ฮับฮับฮับ หานินจาทุกคนนินจาคาดเคลื่อนสายตาผมแล้วนะเอาไอ้สิ่งน้อยดีกว่าไอ้สิ่ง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  สิ่งหนีหมาสิงสิ่งหนีหมาสิง ไอ้นินจาไปไหนวะ นี่กูเจอนินจาละกูเจอละกูเจอละกูเจอนินจาละ เจอน้องมาละมามา หัวทุกดอกอะนะ บอกเลยว่า สุดใครสุดมันครับอย่างเงี้ยบอกเลยว่าสุดใครสุดมันโอ้โดนอีกแล้วแม่งเอ้ย ไอตัวเสือกไอสัตว์ เอาเอาเอากูโดนสับพิษงั้นกูขอตอนนี้ที่กูไม่อยู่ตรงกลางอะ มาดิมาดิ มาดิ ไอ้น้องมาหนึ่งพี่นะน้อง เอาหลุดโอ้โห โอ้โอ้โหถ้ากูแตกนี่กูเสียเลยนะเนี่ยน้องมันคิดว่ากูกากไหมเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้แอดมินกำลังชุกมันๆเลยอะครับโอ้โห โอ้โห น้ำตาแตก เฮ้ยเฮ้ยถ้ากูแตกกูเสียคือถ้าถ้ากูแตกกูเสียไง เฮ้ยแต่ถ้าผมแตกมาผมยืนค้างนี่คือน่าจะรู้ว่าผมค้างใช่ปะแต่ถ้าผมถ้าผมไม่ค้างอะ คิดว่าผมแตกนะสามสองหนึ่ง action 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 โอ้ไอ้เหี้ยผมค้างนะครับ หงุดหงิดเลย แม่เย็ดขออีกรอบนึงนะครับขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง เซ็งว่ะเล่นตั้งนานไม่หลุดหลุดตอนศึกศักดิ์ศรีกูด้วยไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอน้องมาเลยผมเจอน้องมันครั้งแรกด้วยนะครับ โอ้โหเสียเลยกูค้างเสียเลยงี้เสียเลย ชื่อขึ้นชื่อกูขึ้นแน่บอกเลยกูเสียเลยนะครับ โอ้ ค้างหลุดนะครับ แม่งหงิดว่ะนะครับไม่เป็นไรแพ้คือแพ้แก้ได้ครับอีกวินเดียว ไม่ไม่มีปัญหานะครับ <laughs> ไอ้สัตว์ นี่วิ่งหาทั้งตึกเลยนะอุตส่าห์วิ่งหาจนเจอแล้วก็หลุดอย่างนี้คือมันมันโอ้โหเซิร์ฟได้เกตเกิน <laughs> ผมหยอกผมหยอกผมหยอกมันเป็นเหตุอุบัติเหตุนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ มาตาสุดท้ายก่อนปิดคลิปละกันนะครับ แต่บอกเลยว่าไอ้สิ่งน้อยอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะเดินยังไก่เลย นะครับจริงๆกูเซต epic ได้ที่เหลือไม่มีฝีมือเลยนะครับ ตอนนี้ผมเป้าหมายมีคนเดียวครับไอ้นินจา น้องนินจามันต้องเจอ ไปครับไปครับ แม่งเอ้ยกูค้างแตกเฉยวะ ไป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 เราเป้าหมายเรามีเราหาหาเหยื่อเราครับเหยื่อเรา อยู่ไหน ตาเอ๋ โอ้หนีไปหนีไป โอ้โห มาเป็นกองทัพ อืม เหี้ย มาตีล่ามาตีล่ามาตีล่า เอาตัน อันนี้มันหนึ่งหนึ่งแพ้ผมนี่หว่าคนนี้ จะอะไรไปสู้ผมว่า มาโค มาโคได้แค่นี้ พอเราไม่ดูถูกดีกว่าคนเราไม่มีใครเก่งแต่เกิดครับแล้วไม่มีใครอยากกากจำไว้ก็แล้วอย่าไปดูถูกใครนะฮะ อย่าเป็นคนที่ปากดีอย่างไอ้หลังอ่ะ <laughs> มันกูแค้นไอ้หลังอ่ะตอนเนี้ย
ฮัลโหลพี่ยูนี่ตัวจริงปะวะ จะลงมาจะลงไม่หลอกไม่หรอก เพื่อนกูดูดิกู
ตัวปลอมสอง
เออมันก็ไม่ได้พูดที่เหี้ยอะไรหรอก ว่า เอาเฮ้ยตัวนอนนี่เลย เฮ้ยจะสอง สองมา
โอ้ยวิ่งไม่ออก
ไอ้หนึ่ง แต่คนมีคนดิสไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเว้ยดี
โดนใส่เลยกูต้องมันเกินละ
เฮ้ยเร็ว ลุง ไอ้นินจาแตก
นี่สวนสวนสวนหันสวน
เฮ้ยเอามาดิ
โอ้ยอีปั๊มยาไม่ติดโอ้โห ไม่ได้ ไม่ใช่ปั๊มยาไม่ติดไม่ได้ปั๊มยานะครับโอเคผมว่าพอดีกว่าก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากวันนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามเป็นไงไอ้เหี้ยกูเคยชนะมันกูยังแพ้มันเลยเมื่อกี้พูดตรงเลยผมคิดว่าผมจะเอามันไหวนะคิดว่าจะแลกกับมันเลย แต่จริงคือผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วครับไม่กระอ้างครับ แพ้ก็คือแพ้เสมอไปเมื่อกี้เออคนละหนึ่งคิวคนละหนึ่งวินนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงขอจากไปนี้ผมสำหรับเซิร์ฟ ITz ก็มันนะครับพอสมควรวันนี้เกือบเกือบจะได้ยิงกับไอ้นินจาแบบเต็มๆแล้วนะคือแต่ผมแตกให้น้องมันนะครับเพราะว่าผมค้างเออก็ไม่เป็นไรครับแพ้คือแพ้วันหลังโอกาส วันพระไม่ได้มีหนเดียวครับเผื่อเจอกันรอบหน้าก็เดี๋ยวจะมาล้างแค้นแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้ชอบกดไลค์นะครับผมอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามนะครับลิงก์เซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่ดูกันจนจบครับ